กราบสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน เบิดสมองสุบ่อน บ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดียามมื้อนี้พี่น้อง หนาวคักพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง ทางอันใดแน่หนาวพี่น้อง เม้นมาบอกแหน่เด้อ ตอนนี้ทางฝั่งลาว 14 องศาพี่น้อง ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเนาะ 14 องศาพี่น้อง ก็เลยสิมาตำข้าวปุ้นพี่น้อง แก้หนาวกันเนาะ กินกับญาติพี่น้อง เด้อพี่น้อง เฮาสิตำข้าวปุ้น อันนี้ก็เป็นข้าวปุ้นแห้งเด้อพี่น้อง เฮาต้มแล้วเฮาก็สิลวก ลวกสุกแล้ว แล้วเฮาสิมาตำกินกับญาติเพิ่น สิให้ใบเงินโชว์ฝีมือพี่น้อง ใส่น้ำตาลเข้าไป
สบายดีป้าลุง
สาวใบเงินตำ เอาใส่อันนี้ บักพริก สิตำแต่น้ำตาลนะ เขินกล้องพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยากออกกล้อง บังคับให้เพิ่นออก เพิ่นว่าบ่ให้ถ่าย เฮายังสิถ่าย <laughs> ขาดบ่ได้คือปลาร้าปรุงขิงคำพี่น้อง ที่ใส่ตำ โจกลงไปจ้า
ใส่
แล้วก็ตกตีนมา
เตียงแล้วก็เห็น
ใส่อีก บ่ส้มเลย
เอาอะ
ลวก ลวก โอ้ย ตำคือบ่มีแฮงนะ
เอาหยังลงก่อนอันนี้
ข้าวปุ้น
บ่ตัดกันติ
บ่ตัดก็ได้
ต้องตัดออกมันจึงแซ่บ เอาลงอีก
บ่หลายคือ
อ๋อ
บ่มีไผกินนำ ก็บ่กิน
ใส่ปลาหมึกลงมา ใส่ปลาหมึกนำเลยพี่น้อง ปลาหมึกครึ่งกิโลค่ะ ซิมหน่อย มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อจ้า
สบายดีป้าลุง
มีสมพักแน่
ไปกินน้ำท่าแมวไปกินข้าวแมวไปตัวนึงไป
กินบ่มาค่ะมายับค่ะมา
มาดิ
เด็กๆก็อยากนำ
อยากกินปลา อยากกินปลา
อยากกินปลาแบ่งเอาลูก
เอาเอ็มเอา
แบ่งเอาเด้อใครอยากกิน
อย่าเงียบ
มาเด้อพี่น้องกินนำกันจ้าใส่มือเด้อพี่น้องเลย
ทำไปเอามือไป ไปเอาไปตัวนึงไป
แบ่ง มาบ่ดอก มันก็จะทิ้งเลยลูก เอา
ไป
อันนั้นไพ่บี้ให้อันนั้นไพ่บี้ให้นะ บี้ให้แล้วก็ให้เด็กน้อยกินนำกันเลย
นี่ใช่ไหม
อนุญาตใส่มือพี่น้อง
ไม่ถูก
กินเอ็ม
ปิดกล้องให้หน่อยหนึ่ง
เออ
กินข้ามแซ่บบ่
แซ่บ
ข้ามมีแต่ตุ่ม
ตาต้องหล่อจู
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องจ้า
เออ
กินข้าวเที่ยงนำกันจ้ามาที่ข้าม
เราเราแบบ
เดี๋ยวแบบ
อ้าวเหี่ยแล้ว ไปหม่อนไหมคะหม่อนไหมคะ
ไปเล่นบ้านดง
มาเล่น เอามาให้ใส่ไม่ถูกบ่คือเด้ คือก็บ่อยากเป็น เอาความจริงนะพี่น้อง
ทำเงียบเงียบ
เป็นหยังกระดูกบ่ลูก
ต้องสดกระดูกก็ได้ อืม มา
มางี้กินอยู่เพื่อนใบหม่อน ลมแห้งพี่น้อง นี่เด้บ่มีกลาง บีหาย
อืม
เสียงดังลูกหลานป้าทิ้งถ่ายคลิปอยู่
ทำยาทำ ทำยา ยาทำ อืมอืม อืมกินปลาเอ็ม
มากินลำกันนะปลาลุง
บีเอ็มห้องปลาลุงนี่บีเอ็ม กันปลาลุงค่ะ แม่จะไปใช้บีเอ็ม
เอาไป บ้านพู
หืม
เอาไปบ้านพู
เอาแล้วค่ะ
ปะ
หืม
อ่ะโอ้ย
ไปกับป้าอ้อย อืม
ทำเป็น
ให้กับไปออกบ้าง
คนหน้าหักไปออกเกมที่พายกระดูก แล้วดูละ คุณโทษค่ะ ชั่วโมง
แซ่บพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
ส้มพักอัน
เอา
ไม่ใหญ่ขั้นเลยนี่ ฮะก็ยังเคยที่ขวากแท้
ทำยา
ข้างเมื่อ
เอือกกับเขา
หืม เป็นยัง อิ่มละ มีทำกินปลาทูบ่
แม่
กินปลาทูหรอ
ตาเนี่ย
กระดูกติดคอบ่
กินกับเอื้อคิงดิ
เคี้ยวเคือ
เอ็ม
อืม เอ้ยกินว่า
กินกับเอื้อ นี่มันกลาง
แบ่งกินก็กินก็ได้ ปลาหมึกก็กินเยอะ
เนี่ย
สมผักบังหมด เอาเอ็มมากินเด้
นั่นปลาหมึกนะอ๋อ กินไหมครับ
เอาเพิ่มปลา คือบ่เอาน้ำเย็นมา
ไม่ต้องกิน
เราไปกินหนาว ไม่อยู่ใกล้
หนาวหนาวหนาว
บ่เย็นก็กินได้ฮะ ปกติฮะบ่ค่อยกินน้ำเย็น
น้ำมันอิ่มแล้ว
ก็เอามาที่ไป
แล้วก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
กินน้ำทำแมวได้
ไม่อยากกินน้ำ
ปลาหมึกมันแซ่บเลย ปลาหมึกกล้วยเนาะ
ปลาหมึกกล้วยก็มีบ่
เข้าไป
ยากมากเลย
กินไม่ถูก กินได้บ่เฮิงเลย บ่คือมือ
กินอะไรก็ได้บ่กินบวบ
เฮ้ยเนาะ อะไรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเลยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้า
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่กาวินคำแม่เด้อป้าลุง ไปแล้วป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อพี่น้อง